สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจฟิสิกส์ม.ต้นนะครับ อันนี้พี่ตั้นเองนะครับ วันนี้พี่มีตัวอย่างโจทย์ฟิสิกส์ม.ต้นเรื่องแรงและการเคลื่อนที่มาฝากนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูโจทย์กันเลยครับ เขาบอกว่าจากรูปมวล 5 กิโลกรัมถูกกระทำด้วยแรง 30 และ 40 นิวตัน จงหาความเร่งของมวลนี้ เอามาลุยกันเลย วิธีทำนะครับ เขาบอกว่ามวลทรงกลมนี้นะครับ ถูกแรงกระทำ 30 นิวตันนะ 30 นิวตันไปแนวนอนนะ พี่ขอวาดใหม่นะครับ ลากไปแนวนอนเลย 30 นิวตันครับ และ 40 ก็ดันชี้ขึ้นนะครับวาดนี้เลย 40 นิวตันครับ โอเค เราจำเป็นจะต้องรวมแรงให้เป็นแรงแรงเดียวนะครับ ไอ้แรงรวมนี่แหละ เราเรียกว่าเป็นแรงลัพธ์นั่นเอง เอ้าเราจะรวมแบบไหนครับ ถ้าแรง2แรงนี้ตั้งฉากกัน เรารวมแบบพีทาโกรัสได้เลยนะครับ มาดูกันเลย แรงลัพธ์แรงรวมจะเป็นเส้นสีแดงนะครับ แรงลัพธ์เราจะเรียกว่าเป็นซิกมา F นั่นเองครับ เอ้า พีทาโกรัสนะครับซิกมา F เท่ากับ square root 30กำลัง2บวก40กำลัง2ครับ เอาเลย900 ใช่ไหม30กำลัง2นะ40กำลัง2ก็คือ 1,600 ครับ บวกกันก็ได้ 2,500 ครับ ถอดรูทมาได้เป็น 50 นิวตันนั่นเองครับ อันนี้คือแรงลัพธ์เนาะ โอเคไหม เสร็จแล้วเราก็ไปหาความเร่งต่อโดยใช้กฎข้อที่ 2 ของนิวตันได้เลยครับซิกมา F เท่ากับ ma นั่นเองครับซิกมา F เท่ากับ m คูณ a ซิกมา F ของเราคือ 50 มวลของเราคือเท่าไหร่นะครับ 5 กิโลเนาะลืมเขียนไว้เลย 5 กิโล คูณกับ a ดังนั้นเอา 5 ย้ายไปหารครับ a ก็ได้เป็น 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ โอเค นี่แหละตอบแล้วครับความเร่งของเรา แต่ความเร่งปกติแล้วมันคือปริมาณเวกเตอร์นะครับ ต้องมีทั้งขนาดและทิศทาง อันนี้จะเป็นขนาดนะครับ ส่วนทิศทางล่ะ ทิศทางมันจะเป็นทิศเดียวกับ ทิศทาง เดียวกับซิกมา F นั่นเอง ถ้าเราอยากจะรู้ทิศทางนะครับ เราก็ต้องไปหาทิศทางของซิกมา F ครับ ย้อนขึ้นมาดูรูปข้างบนนะ ทิศทางของซิกมา F นะครับ พี่ใช้เป็นตัวเซตาตรงนี้นะครับ ถ้าเราหาตัวเซตานี้ได้ มันก็คือทิศทางของความเร่งนั่นเองครับ อ่ะ น้องๆครับ ลองดูรูปสามเหลี่ยมนี้นะครับ นี่ สามเหลี่ยมนี้ ไอ้มุมเซตาเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วไอ้ด้านแนวตั้งนี่คือ 40 ถูกไหมครับ นิวตันนะครับ ส่วนด้านแนวนอนนี่คือ 30 ครับ ถ้าเราอยากจะหามุมเราใช้ ตรีโกณมาช่วยนะครับ จะใช้เป็นตัวแทนนะ แทนเซตาเท่ากับข้ามส่วนด้วยชิดถูกไหมครับ ข้ามก็คือตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้คือชิด โอเคไหมครับ ข้ามคือ 40 ชิดคือ 30 ดังนั้นตัดกันนะครับ แทนเซตาเท่ากับ4ส่วน3น้องๆพอรู้ไหมครับว่าเซตาจะเป็นเท่าไหร่ จะได้ประมาณ 53 องศานั่นเอง โอเคไหมครับ ดังนั้น สรุปว่าความเร่งจะมีขนาดเป็น 10 เมตรต่อวินาทีนะครับ ทิศทาง 53 องศาเทียบกับ แนวระดับนะครับ เทียบกับ แนวระดับ โอเคนะครับ ตอบแล้วทั้งขนาดและทิศทาง เป็นไงกันบ้างครับ ตามพี่ทันหรือเปล่า ในข้อนี้นะครับ มีความรู้ที่ต้องใช้ก็คือเป็นการรวมแรงนะครับ โดยใช้พีทาโกรัส แล้วก็เป็นการหาทิศทางของเวกเตอร์นะครับ โดยใช้ตรีโกณนั่นเอง ถ้าน้องๆตามพี่ทัน หรือเข้าใจตามที่พี่สอนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ แต่ถ้าตรงไหนไม่ทันสามารถคอมเมนต์ถามกันได้เลย เดี๋ยวพี่จะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตัวอย่างดีๆในข้อถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ พี่ตั้นลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ